สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียว งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 มาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋าอันเว้าขึ้นมากกับพิษโหลดเนาะพี่น้องเอ้ยดึกแล้วก็ง่วงก็เว้าไปไล่ต่างแล้วน้องหวึ่งก็ได้ มาดูผลสรุปของวันที่ 15 กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 15 นอยเฉพาะกิจออก 771 เนาะ771 น้องหวึ่งก็ไม่มีเนาะให้วิ่งรูดที่ 9 นะคะ นอยพิเศษนะคะออก 424 แล้วก็ 56 นะคะ56สำหรับท่านที่วิ่งรูดเนาะน้องหวึ่งให้เด่นที่ 9 กับเด่นที่ 5 นะคะ วิ่งรูดที่ 9 เนาะก็คงถ้าใครรูด 5 ก็น่าจะได้นะคะ ปกติออก 9 5 6 5 พี่น้องเอ้ย 965 นะ 6556 มาเลยนี่ 2 ล่าง 81 นะคะ VIP ออก 204 204 น้องหวึ่งก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋าดูมาตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวกลับพี่น้องเอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุด 92 เข่าตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า เข้าตัวกลับก็ยังโอเคเนาะพี่น้องจ๋าแต่ก็ไม่ค่อยปลื้มนะคะ อยากให้มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่ 16 นะคะ วันที่ 16 นะคะ กระดาษผิดอันอีกแล้วพี่น้องเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อหยิบผิดแผ่นนะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ ผู้ใดมักรัฐบาลไทยกับเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อน้องหวึงลงเสร็จหมดแล้วเด้อค่ะ รัฐบาลไทยเนาะลงตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนี่พี่น้องบ่แม่นเลื่อนทับทับทับหาบ่เจอหรอปะ มา 16 กันยายนนะคะ เสียงไปแล้วพี่น้องจ๋า16 กันยายน 2564 เนาะสำหรับฮานอย สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ตัวหนังสือกับแปลเด้อพี่น้องจ๋าเด่นวิ่งรูดนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะ เพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเด้อน้องหวึงขอดู อื่นวันพฤหัสเนาะพี่น้อง สักครู่นะคะ สำหรับแนวทางพรุ่งนี้ เด่นที่7นะคะ เด่นที่7กับ9วิ่งรูดที่7นะคะ พี่น้องจ๋า หรือใครชื่นชอบ9ก็สามารถรูดได้นะคะ7ก็จะมี71นะคะ72 73 74 75 76 77 78 79นะคะชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเลือกดูได้นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าจะรูดเลยก็ได้นะคะ มาดูตัวที่น้องบึงชอบนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับ7ที่ชอบนะคะ 71 73 76 77แล้วก็79นะคะชื่นชอบตัวไหนก็ เลือกดูนะคะ พี่น้องจ๋าเดี๋ยวน้องหมุนยกให้ดูใกล้ๆเนาะ เห็นชัดไหมคะ จดได้แคปได้นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่16กันยายน2564นะคะ ชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าหรือจะรูดเลยก็ได้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่ไม่ชอบ7ก็สามารถ ดูเลือกดู9ได้นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปน้องหวึงก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆทุกๆคนนะคะทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะคะพี่น้องจ๋าวันที่16ก็มาทั้ง3ประเทศเลยเนาะ ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆอย่างเลยนะคะพี่น้องจ๋า เงินทองไหลมาเทมาเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ